สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,565 พรรษา ปัจจุบันสมัยวิสาขมาส สุรทินที่ 15 ระวิวาโร วันอาทิตย์เป็นปัจจุบันนวัน พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ก็แลวันฟังธรรม ที่จะเวียนมาถึงในวันข้างหน้านั้น ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม แรม 8 ค่ำเดือน 6 ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม แรม 8 ค่ำเดือน 6 เบื้องหน้าแต่นี้ต่อไป ขอสาธุชนทุกท่านจงตั้งสมณหานจิต ฟังธรรมภาษิตที่จะแสดงดังต่อไปนี้ ให้สำเร็จประโยชน์ของการฟังธรรมนั้นเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จะเชมัตตาสุขังทีโร ติอี หากอาตมาเป็นเช่นนารายณ์จะร่ายเวท อันเรืองเดชศักดิ์สิทธิ์และรักษา สันติสุขสันติธรรมนำประชา เจริญผาสุขสันนิรันดร หากอาตมาเป็นเช่นพิฆเนศวิเศษสุด จะรีบรุดนำวิชามาสั่งสอน ใส่เชิงศิลปินเพลงบรรเลงพร ทั้งกาบกรอนรื่นเริงเชิงกวี หากอาตมาเป็นเช่นพระอินทร์ถวิลไว้ จะสั่งให้วิษณุกรรมนำสุขี ลงมาสร้างเคหาทุกธานี ให้ท่านมีสุขเท่าเจ้าเมืองบน หากอาตมาเป็นกรรมเทพเทวบุตร จะฉวยฉุดสอยบุปผาเป็นหาฝน ชโลมลูบจูบดวงใจให้ทุกคน เป็นสุขล้นทุกสลายมลายไป แต่ว่านี่อาตมาใช่จะเป็นเช่นเขาอ้าง สุดหนทางที่จะทำดังคำไข จึงขอเอ่ยเอาพระธรรมอันอำไพ มาเตือนใจเตือนตนทุกคนเอ่ย ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ขอถวายความเคารพพระอุปัชฌาย์และพระเถรานุเถระทุกรูป ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพรับหน้าที่วิสัชนาในธรรมกถา เนื่องด้วยวันวิสาขบูชา ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เสริมสร้างบุญบารมี และกุศลบุญญาราศีแก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลณวัดรามประดิษฐ์แห่งนี้ อันว่าวันวิสาขบูชานั้น เป็นวันสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติ คือวันเกิด วันคล้ายวันตรัสรู้ คือวันที่สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า และวันปรินิพพานเรียกง่ายๆว่าวันตายของพระองค์ท่านนั่นเอง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ประสูติในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราชนี่80 ปีคุณโยม ประสูติที่สวนลุมพินีวันก็คือเกิดกลางป่า เป็นพื้นที่ระหว่างเมืองกบิลพัสและเมืองเทวทหะท่านดูภาพพุทธประวัติด้านบนประกอบไปด้วยนะ หลังจากนั้น พอพระชนมายุได้29พรรษา พระองค์ท่านก็เสด็จออกผนวดก็คือออกบวช เพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าหลักธรรมที่ช่วยให้พบกับความหลุดพ้น พระองค์ท่านทรงทรมานพระวรกายอยู่ถึง6 ปีเต็มๆมีการอดอาหารอย่างนี้เป็นต้น จนกระทั่งว่าเห็นว่าไม่ใช่หนทางที่จะหลุดพ้นดังความเชื่อของคนอื่นๆในยุคสมัยนั้น พระองค์ท่านจึงกลับมาเสวยภัตตาหารใหม่และก็ตั้งหน้าตั้งตาพิจารณาในธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จนกระทั่งได้พบ เห็นหลักอริยสัจ4ประการ ก็คือทุกข์ สมุทัยนิโรธและก็มรรค เมื่อพระองค์ท่านบรรลุมรรคผลแล้ว ก็ได้เทศนาสั่งสอนประชาชนอยู่ถึง 45 ปีเต็มๆ ตลอดทั้ง 45 ปีนั้น องค์สมเด็จพระภัควันจะได้นอนเต็มตาหลับเต็มตื่นอย่างเรานี่สักคืนก็แสนยากลำบาก ดังที่ได้สรุปพุทธกิจ 45 พรรษาของพระองค์ท่าน ตามที่อาตมาภาพได้ศึกษาเป็นภาษาบาลีว่า บุพพันเห ปิณฑปาตัญจะ แปลว่า เช้าขึ้นมาพระองค์ท่าน ก็ปิณฑปาตัญจะคือเสด็จออกบิณฑบาต เพื่อโปรดแก่ญาติโยมที่ตั้งใจจะไปสงเคราะห์ และกว่าจะไปถึงสถานที่ของเขาบางทีก็ต้องใช้เวลาเดินเท้าไป เมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นถวายภัตตาหาร พระองค์ท่านเสวยแล้วก็ทำการอนุโมทนาในส่วนกุศลที่ญาติโยมได้กระทำแล้ว อนุโมทนาที่จริงก็ด้วยการเทศนาสั่งสอน ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงมรรคถึงผลตามส่วนที่ตนจะพึงได้ และพระองค์ท่านก็เสด็จกลับเข้าสู่ที่พัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชตวันมหาวิหาร ก็จะมากระทำกิจในอย่างที่สองก็คือสายันเหธรรมเทศนัง แปลว่าในช่วงบ่ายค่อนไปทางเย็นสายันแปลว่ายามเย็น ธรรมเทศนัง พระองค์ท่านก็แสดงพระธรรมโปรดแก่บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ไปขอฟังธรรม ลำดับต่อไปเมื่อเทศนาหรือว่าเทศนาสั่งสอนญาติโยมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับ หน้าที่ หรือว่าทำหน้าที่ต่อไป ดังพระบาลีที่ว่าปโทเสภิกขุโอวาทัง แปลว่าเมื่อค่ำลง ภิกขุโอวาทังก็ให้โอวาทสั่งสอนพระภิกษุพระภิกษุณีสามเณรสามเณรีตามลำดับ จนกระทั่ง ได้เวลาก็คือเที่ยงคืน พระบาลีกล่าวไว้ว่าอัตรัตเต เทวปัญหานัง เมื่อเที่ยงคืนแล้วก็ยังต้องแก้ปัญหาให้แก่พรหมแก่เทวดา ที่มีข้อสงสัยในธรรมะก็ดี ในสิ่งต่างๆก็ดี ได้มารับฟังคำแก้จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกที่ควร ข้อนี้ดังที่ได้กล่าวไว้ในมังคลสูตรที่เอ่ยถึงว่า อเสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนาเป็นต้น ซึ่งเทวดาก็เกิดความสงสัยว่า มงคลนั้นมีอะไรบ้าง เมื่อเถียงกันไม่จบนะ ก็ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้า ให้พระองค์นั้น เฉลยเรียกง่ายๆว่าบ้านเราเนี่ยเรียกว่าไปถามให้พระองค์ท่านนั้นตอบ ทำให้พระองค์ท่านต้องเสียเวลาไปอย่างน้อยๆก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงแหละ นั่นก็แปลว่าตั้งแต่เที่ยงคืน ถึงตีสองโดยประมาณ พระองค์ท่าน ก็จะต้องคอยแก้ปัญหาของพรหมของเหล่าเทวดาทั้งหลายอีก หลังจากนั้นจึงได้มีเวลาจำวัดก็คือนอนพักผ่อน และพุทธกิจสุดท้าย หรือจะเรียกว่าเป็นพุทธกิจแรกก็มาถึงอีกก็คือ ปัญจุสเสวะคเตกาเลพัพพาพัพเพวิโลกานัง เมื่อใกล้รุ่ง ตีเสียว่าตีห้า พระองค์ท่านก็ลุกขึ้นตรวจดูอุปนิสัยสัตว์โลกว่า บุคคลใด ที่เสด็จไปสงเคราะห์แล้วเขาจะได้มรรคได้ผล พระองค์ท่านเมื่อทราบด้วยข่ายคือพยานก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะเสด็จไปโปรดบุคคลนั้น ก็จะกลับเข้าสู่วงจรการทำงานรอบใหม่ก็คือบุพพันเหปิณฑปาตัญจะ ก็เริ่มจากเช้าวันใหม่ขึ้นมาก็เสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดแก่ญาติโยมที่ได้เลือกเอาไว้แล้ว ที่เล่ามานี้ก็แปลว่า พระองค์ท่าน จะได้จำวัดหรือว่านอนพักผ่อน วันหนึ่งก็ไม่น่าจะเกิน 3-4 ชั่วโมงเท่านั้น ตลอดระยะเวลา 45 ปี คุณโยมคิดดู จากอายุ 35 ถึง 80 ปี พระองค์ท่านทำอย่างนี้ทุกวันไม่เคยขาด องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถของเรา อาจจะทรงงานหนักเกินไปจึงมีอายุไขแค่ 80 ปีเท่านั้น นี่น้อยกว่าหลวงปู่แสงของเราซะอีก เพราะว่าพระภิกษุในพระไตรปิฎก ได้กล่าวถึงไว้ว่าหลายรูปนั้นล้วนแต่มีอายุ100 ปีขึ้นไป110 ปีบ้าง120 ปีบ้าง เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงงานหนัก ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเกินกำลัง ทำงานเกินกำลัง ก็เลยทำให้พระองค์ท่านนั้นไม่ได้มีอายุไขยืนยาวมากไปกว่านั้น เพราะว่าสังขารต้องเสื่อมไป ตามเหตุและปัจจัย องค์สมเด็จพระภควันจึงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช1ปีที่สารวโนทยานเมืองกุสินารา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงงานหนักตลอด45ปี ไม่ได้หวังว่าจะให้คนไปกราบไหว้บูชาพระองค์ท่านหรอก แต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำนั้น ล้วนแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงสละสุขส่วนตน เพื่อสุขยิ่งใหญ่ของส่วนรวม สมดังพุทธพจน์ที่อาตมาหยิบยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นว่า จะเชมัตตาสุขังทีโร ปัญญาชนพึงสละสุขส่วนตน เพื่อสุขยิ่งใหญ่ของส่วนรวม องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงตรากตรำงานหนัก สั่งสอนสัตว์โลกอยู่45ปีเต็มๆก็หมายเอาประโยชน์ให้แก่พวกเราทั้งหลาย ไม่ได้มีประโยชน์ข้อใดข้อหนึ่งที่พระองค์ต้องการเองเลย ก็เรียกได้ว่า เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ได้ทำหน้าที่บรมครู ซึ่งเป็นครูอย่างแท้จริงคุณโยม ทำประโยชน์เพื่อนักเรียนของพระองค์ท่าน ซึ่งก็คือมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอย่างเราเรานี่ ให้พวกเรานี่ได้รับประโยชน์สูงสุดตามที่บุญวาสนาบารมีของแต่ละคนนั้นสั่งสมกันมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจัดว่าเป็นบุพการี คือผู้กระทำคุณแก่พวกเราก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากระทำไว้ดังนั้น พวกเราทั้งหลายเห็นคุณของท่านแล้ว จึงได้กตเวทีคือตอบแทนด้วยการเคารพกราบไหว้บูชา และยิ่งในวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ก็จะได้ถือโอกาสนี้แหละมาทำการบูชาพระพุทธเจ้าของเราด้วยการประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ท่านได้สั่งสอนเอาไว้ ดังเช่นที่พวกเรา ได้มารวมใจ ร่วมใจกันบำเพ็ญกุศลที่วัดรามประดิษฐ์เนื่องในวันวิสาขบูชา ญาติโยมทั้งหลายส่วนหนึ่งก็นำข้าวปลาอาหารมาทำบุญเพื่อถวายเป็นสังฆทานในท่ามกลางสงฆ์ ก่อนที่จะได้ฟังเทศน์ก็ได้สมาทานศีลเสียก่อน ก็แปลว่าเราได้ตั้งใจในการให้ทานด้วยข้าวปลาอาหาร ตั้งใจสละเงินทองเป็นเครื่องใช้สำหรับอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาก็ดี อันนี้จัดอยู่ในส่วนของทาน เมื่อท่านทั้งหลาย ตั้งใจสมาทานศีล รักษาศีลก็แปลว่า ท่านนั้นประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลด้วยความเป็นปกติ สมควรตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนไว้ และเมื่อถึงเวลาฟังธรรมขนาดนี้ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจเงี่ยหูฟัง ฟังว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พอเหมาะพอควร ที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่ตนได้ ก็แปลว่า เราตั้งใจทำสมาธิ เพื่อ ให้มันเกิดปัญญา รู้ว่าสิ่งใดเหมาะสิ่งใดควรจะได้เลือกสรรไปใช้ในชีวิต เราจึงปฏิบัติครบทั้งในทาน ศีล ภาวนา ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เมตตาตรัสสอนเอาไว้แล้ว ย้ำกันอีกครั้งว่าพระองค์ท่านทรงลำบากตรากตรำอยู่ตลอด 45 ปีเต็มเต็ม สั่งสอนมา ญาติโยมทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามก็นับว่าไม่เสียทีที่พระองค์ทรงยอมเหนื่อยยาก ถ้าหากพวกเราพยายามเรียนรู้และปฏิบัติตามด้วยยิ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การภาคภูมิใจ ว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้น แม้แต่องค์กรยูเนสโกก็ยังยกให้เป็นศาสนาแห่งสันติ ยกให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก เนื่องก็เพราะว่าเห็นว่าศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่ไม่เคยเบียดเบียนใคร และขณะเดียวกัน องค์สมเด็จพระจอมไตร สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็เป็นบุคคลที่ตั้งใจทำคุณประโยชน์เพื่อสหประชาชาติ นั่นคือไม่ว่าจะ ถือชาติใดนับถือศาสนาใดภาษาใดก็ตาม ถ้าตั้งใจนำเอาหลักธรรมของพระองค์ท่านไปใช้งานก็จะสามารถที่จะได้รับประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นพวกเราที่เป็นคนไทยจึงไม่ควรที่จะอยู่ในลักษณะใกล้เกลือกินดา ก็คืออยู่ใกล้ของดีแท้ๆแต่ว่าไม่รู้จักคุณค่า ก็ให้ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติในส่วนของทาน ศีลภาวนาให้เต็มสติกำลังของตนต่อไป ให้สมกับที่องค์สมเด็จพระทศพลศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เมตตาสั่งสอนเอาไว้แล้วนั้น เอาละ อาตมาภาพรับหน้าที่วิสัชนามาในธรรมกถาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ท้ายสุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นประธาน ให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณ ตลอดถึงธรรมสารสมบัติอันเป็นที่พึงใจทั้งปวง รับหน้าที่วิสัชนามาก็เห็นว่าสมประสงค์จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้